ฮูวันนี้นะ บอกเลยพลาดรอบนี้ ไม่มีรอบสอง
ไม่มีหรอกอาจารย์พูด
อันนี้คือฮูที่ใหญ่ที่สุดที่แตกตั้งแต่เคยทำมาเลย
โอ้โหอาจารย์อันนี้วันนี้พกติดตัวอาจารย์
ไม่ใช่ต้องใส่กรอบ
แขวนคอ
แฝงคอก็ไม่ได้นะต้องใส่กรอบแล้วไว้ในบ้าน
เอาอาจารย์มีอันนี้มีตาเหมาซานห้าตา
ห้าตา
ห้าตา
อันนี้เขาเรียกฮูห้าผี
อันนี้ห้าผีอีก
ห้าผี
แต่อันนี้ครบผีห้าตัวเลย
อ๋อนี่ผีครบห้าตัว
อ๋อนั้นผีตัวเดียว
ก็คือครบห้าทหารผีของเหมาซาน
แต่ ที่อาจารย์ยกทีได้ไหมครับอาจารย์แต่อันนี้ไม่มีตัวรูปเป็นตัว
ไม่มีรูป
อ๋อ
ไม่มีรูปแต่ มี ข้างๆอยู่ทั้งหมด
ครบ
แล้วก็มีชื่อ
อันนี้คือครบห้าตัวเลย
ครบห้าทหารผีของเหมาซานเลย
อาจารย์ผมถามนิดนึงเป็นความรู้ที่อาจารย์บอกห้าผีผีหนึ่งมันเป็นผีจริงๆไหมเนี่ยหรือยังไง
คือมันเป็นวิญญาณไงคนจีนเรียกวิญญาณว่าผี
มันเป็นผีจริงๆเหรออาจารย์
ค่ะ
มันเป็นวิญญาณมันเป็นห้าทหารของวิญญาณ
วิญญาณด้านมืด
ก็
เราจะเห็นทหารผีเนี่ยจากในรูปลักษณ์อะไรที่เห็นบ่อยมากที่สุดใช่ไหมกินเจ ในช่วงกินเจเขาจะมีพิธีเลี้ยงขุนทหาร
ไอ้พวกม้าทรงนี่อาจารย์ไม่ใช่อ๋อ
ไม่ใช่เป็นคนทรงเนี่ยแต่เขาจะทำพิธีจัดเลี้ยงขุนทหารที่มาคุมพิธีของเหมาซาน
อืม
หารูปได้นะมีวิดีโอนะเดี๋ยวจะหาให้เดี๋ยวจะบอกวิธีหาแล้วให้ดู เขา search เข้าไปใน YouTube ก็ได้ที่เขียนว่าเลี้ยงขุนทหาร ช่วงกินเจ
เลี้ยงขุนทหารเนี่ยอาจารย์
ก็คือเลี้ยงห้าทหารผี
อันนี้คือเลี้ยงขุนทหารนี่คือจริงๆแล้วคือเลี้ยงห้าผีนี่แหละ
ห้าผี
อ๋อห้าผีที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ
ของเหมาซานเพราะว่า ในพิธีกินเจเนี่ยเขาจะเชิญห้าผีลงมาคุมสถานที่
คือห้าผีที่อาจารย์พูดเนี่ยนะ
ค่ะ
ใช่ไม่ให้ส่งเรื่องร้าย
อ๋อ
แล้วเขาจะมีวิธีเส้นมีวิธีเลี้ยงอยู่
โอ้ยบอกว่าห้าผีก็ชั้นสูงขนาดเจขนาดกินเจต้องมาคุม
สูงมากและคราวนี้ ไม่มีใครซี้ซั้วทำนะแล้วเขาจะไม่ซี้ซั้วเชิญนอกจากมีวิธีใหญ่
ผมพูดจริงๆนะที่บ้านเนี่ยอาม่าเข้าโรงเจผมไม่เคยได้ยินฮูห้าผีเพิ่งมารู้จักอาจารย์เนี่ยห้าผี
นั่นแหละ คราวนี้ ฮูห้าผีเนี่ย ถามว่าดียังไง
อืม
ผีตัวเดียวยังขนาดนั้นเลย
ขนาดตัวเดียวนะ
อันนี้นี่ห้าผีนี่คือสุดยอดของเหมาซานแล้ว
ก็คือครบแล้ว
ครับ
ไม่มีแล้วมีแค่นี้มีห้าตัวห้าผีก็คือห้าธาตุไง
ห้าตัวค่ะ
ไฟดินทองน้ำไม้
อ๋อครบ
ครบแล้วพลังงานห้าสายของ
อืม
ครบสมบูรณ์เลย
เหมาซาน
ครับ
ห้าผีก็คือไฟดินทองน้ำไม้
ครับ
ครบแล้ว
อืม
ไม่มีแล้วไม่มีมากกว่านี้แล้วของเหมาซาน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูห้าผี จริงๆมันสูงมากเรื่องนี้เราพูดกับลูกศิษย์มาทุกรุ่นทุกสมัย คนที่รู้เรื่องนี้ดีคือเราได้เปิดสงครามในไลน์กลุ่มไปก่อนหน้านี้แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
คนที่รู้เรื่องนี้ดีที่สุดคือพ่อป๋อง
ผาป๋องอืม
<laughs> พอพ่อป๋องเห็นฮูห้าผีเต็มสูตรรีบเข้ามาจองเลยเพราะเราเคยพูดพ่อป๋องเสมอว่า พ่อป๋องเคยมาถามเราว่าบ้านที่อยู่กับสามแพร่งตรงๆเนี่ยอาจารย์สมัยนั้นยังไม่บวชนะ บ้านที่ตรงกับสามแพร่งตรงๆมีวิธีการแก้ไขยังไงมั่งพระป๋องบอกถามเรามาเราบอกว่าถ้าเป็นโดยปกติก็คือติดกระจกนูน สะท้อนวิญญาณร้ายแต่ยังไงก็ไม่หมดเพราะ ตึก หน้าตัก5 เมตรกระจก18 นิ้ว16 นิ้วแค่เนี้ย
ค่ะ
แต่ตึกมึงหน้าตัก5 เมตรอ่ะ พุ่งเข้าหาหน้าตึกมึงเต็มๆอ่ะ
ครับ
กับกระจกแค่เนี้ยจะกันได้แค่ไหน มีดีกว่าไม่มีแค่นั้นเองกันได้บางส่วนแต่มันก็กันไม่ได้ทั้งหมด แต่ถ้าถามว่าวิชาเหมาซานที่กันได้ 100% ฮู5ทหารผีเนี่ยกันได้หมด วิญญาณทั้ง5สาย พลังงานที่พุ่งเข้าหาสถานที่มี5ธาตุเท่านั้นไฟดินทองน้ำไม้ พลังทั้ง5สายไม่ส่งผลร้ายกับบ้านหลังนั้นมีอย่างเดียวคือใช้5ทหารผีเข้าไป
อืม
ซึ่งทำได้ยากมากไม่ใช่ทำได้ง่ายนะ
ครับ อืม
ฮู5ผีเนี่ยเคยคิดจะทำมานานมากแต่ก็หยุดทำเพราะว่ามันไม่ใช่เท่าแต่กัน ยกตัวอย่าง ถ้าเป็นเจ้ามือหวย
อืม
มึงมีฮู5ผีอยู่ใส่กรอบตามดวง
ครับ
ไว้ข้างหลัง ไม่แพ้ยังไงก็ไม่แพ้ มึงเป็นเจ้ามือหวยทำการพนันทุกอย่างก็ไม่แพ้รวมถึงทุกอาชีพข้าราชการทหารตำรวจถ้ามีฮู5ผีอยู่ด้านหลัง ยังไงก็ไม่แพ้หนำซ้ำจะดึงโชคลาภเข้ามา เพราะอันนี้เป็นเคล็ดเหมาซานด้านมืด
ไอ้นี่ด้านมืดเลยอาจารย์
ในแปะนอกแปดเหลี่ยมเป็นอะไร คล้ายๆอะไร ในแปดทิศเนี่ยนอกแปดทิศคล้ายๆอะไร
แปดทิศ
รอบแปดทิศ
กงจักร
มึงดูเป็นอะไรกงจักร แจ็คดูเป็นอะไร ฮะ
พระอาทิตย์
อ๋อบอกให้ก็ได้จริงๆมันคือตารางของไยแมงมุม
อ๋
อ๋
มันดัก
อ
อ
ทุกอย่างเข้ามา
อ๋อ
มันดึงทุกเรื่องเข้ามาเลย
เออเออมันเป็นตารางไง
มันเป็นตาข่ายเขาเรียกไยแมงมุมฟ้าของเหมาซาน
อืม อืมอืม
ซึ่งจริงๆเขาใช้ดักวิญญาณ แต่อันเนี้ยมันห้าผี
อืม
ฮูนี่จริงก็คือห้าผีนำวิญญาณ ชื่อมันอ่ะก็คือดึงพลังงานทั้งห้าสายไฟดินทองน้ำไม้เข้าหาบ้านนั้นแบบสมบูรณ์ ในเรื่องที่มึงอยากได้เพราะฉะนั้น
อืม
อันนี้ชื่อจริงๆคือห้าผีนำวิญญาณ
ห้าผีนำวิญญาณ
มันดักซึ่งพลังงานทุกอย่าง ที่มึงอยากได้เข้าหา
อืม
มันไม่สนว่าจะถูกหรือผิดไม่สนว่าจะดีหรือร้ายแต่ถ้ามันเสริมมันช่วยมึงหมด
โอ้
หิ้งนี้สูงยันนี้สูงเท่าพระเลย
โห
สูงมากของเหมาซานสูงเท่าพระเลย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นนี่ ส่วนใครที่ไม่มีหิ้ง ก็ เอาไปติดไว้ข้างฝา แล้วก็เอากิมฮวยที่หานกยูงอ่ะสองข้างติดไว้ข้างล่าง
ค่ะ ติดข้างบน ข้างล่าง
ข้างล่างเนี่ยสมมติอันนี้ใช่ไหม เราใส่กรอบแล้วใช่ป่ะ
ครับ
เราก็เอากิมฮวยติดไว้ข้างล่างเนี่ย ติดไว้ข้างล่างสุดนี้ฮะติดไว้ข้างล่างเนี่ยสองข้าง
ที่มีคู่ ที่มีคู่เขียนว่ามันตาสยาม
นั่นแหละติดไว้ตรงคำว่ามันตัดสยาม ในเนี้ยมันจะมีตาประทับทั้งหมด5ตาก็คือคุม5ธาตุของเหมาซาน
อืม
ในหนึ่งผืนนะ
ครับ
แล้วก็มันจะมีเลขรัน เราจะรันเลข เลขอยู่แล้วก็จะเห็นแดงๆนี่คือนิ้วหัวมือ
รอยนิ้วมืออาจารย์
เป็นนิ้วเราเองเขาเรียกว่าทำสัญญาเลือดของเหมาซาน
อืม ครับ
เป็นการทำสัญญาเลือดของเหมาซานเกี่ยวกับ ใครเป็นคนเชิญ5ผี
อืม
ก็คือเราเป็นคนเชิญ
อืม
5ผีมาณสถานที่นั้น
ครับ
ส่วน ถามว่าอาจารย์แล้วถ้าผมจะพกไปไหนมาไหนได้
โคกใหญ่จริงเลย
พกติดมันก็พับให้เล็กเลย
โอ้โหหนาปึกอาจารย์
ไม่ใช่มันใส่เป็นเสื้อคลุมซูเปอร์แมนเนี่ยไม่ใช่ ก็พับให้เล็กก็ได้หรือมันจะทำยังไงก็ได้หรือจะไปเย็บอยู่ในเสื้อยังไงก็ได้
พกก็ได้
ได้หมด ได้พกติดตัวก็ได้
อืม
ถามว่าพกติดตัวได้อะไรก็ พลังทั้ง5สายก็เข้าวิ่งเข้าหาเราแบบรุนแรง
อืม
นั่นแหละในวิชาของเหมาซานเนี่ยถามว่าอีกเรื่องหนึ่งอย่าไม่ได้ถามแน่ ผมต้องบูชายังไง
นั่นนะ
ใช่แหละที่จะถาม
วิธีการบูชาก็คือส้ม5ลูก
ต้องบูชาทุกวันไหมอาจารย์หรือว่าเพราะวันพระ
ไม่จำเป็น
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 แต่วันแรกที่เราเข้าไปต้องไหว้ก่อนไหม
ก็ไม่จำเป็นเหมือนกัน
ไม่ต้องเป็นอืม
เพราะมาทำสัญญาเลือดไปแล้วแต่ถ้าเราอยากจะไหว้คือส้ม5ลูกน้ำ5แก้ว
อืม ส้มอ๋อก็เหมือนไหว้ห้าคน
ส้ม 5ลูกน้ำชา5แก้ว
ส้มห้าลูกก็
อืม
เวลาจุดธูปก็คือธูป5ดอก
คือจานเดียว
ธูปห้าดอกเหมือนกัน
ถ้าอยากจะจุดธูปแค่นั้นเอง
อืมครับ
ส้มนี้คือจานเดียว
จานเดียวเลย5 ลูก
อืม อืม
เนี่ยวิธีการ
ผลไม้อย่างเดียวเลยส้มอย่างเดียวเลยอาจารย์
ส้มอย่างเดียว
อืม
ถ้าจะใช้จันอับก็ได้
อ๋อจันอับอืม
รู้จักไหม นี่ไงโปรดิวเซอร์หยิบมาในถุงแล้วถุงเนี่ยข้างหน้านี่
มี
เฟอร์เรอร์ก็ไม่รู้จักเหมือนกัน
ก็รู้ว่าไม่รู้จักเลยหยิบให้ดูมา นั่นแหละเห็นไหมมันก็ยังไม่รู้จักจริงๆ
แล้วมีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ห้ามหายห้ามขาดห้ามเผาเนี่ย นี่
นี่คือจานอับ
อันนี้คือจันอับ
ขนมชั้นอับวางทั้งถุงอย่างนี้ไม่ได้ต้องใส่จาน
ก็ห้าจาน
ต้องแกะให้ใช่ไหม
ต้องแกะ
ห้าจานนะ
จานเดียว
จานเดียวอ๋อถ้าจันอับก็ได้จานหนึ่งอืม
วางคู่กับส้ม ใช่ ถ้า วางอันนี้คือครบทุกเรื่องเลย
เอาอย่างนี้ครบทุกเรื่องเลยใช่ป่ะ
ครบทุกเรื่องเลยก็คือจานอับ
ถ้าอย่างนี้จันอับก็ต้องดีกว่าส้มเนี่ยอาจารย์ถ้างั้นนะ
ก็มันต้องมีส้มนี่มันหมายถึงความเป็นมงคลจันอับมันหมายถึง5ธาตุสมบูรณ์
อ๋อแล้วแต่เลยอันนี้บางคนอยากสองอย่างเลยได้ไหมทั้งส้มทั้งจันอับ
ใช่ ก็ใช่ไงก็คือที่สูงสุดก็คือ2อย่างนี่แหละ
อ๋อโอเค
ส้มกับจันอับใครบอกผมอยากจะถวายข้าวนู่นนี่นั่นไม่ต้องเลย
ข้าวนี่ไม่ต้องเลย
ห้ามเลยเพราะว่าเราดึงแต่เรื่องดี
เอาถ้าถวายข้าวนี่มันเป็นเรื่องไม่ดีอาจารย์
ถ้าเราเอาเรื่องอื่นด้วยมันอาจจะเป็นเรื่องไม่ดีเข้ามานะ
เอาเหรออ๋อ
เอาแค่ 2เรื่อง
ไม่ใช่ไหว้จะไหว้สักจะไหว้ไหว้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยไม่ได้อ๋อ
ไม่ได้ อย่าไปเพราะอย่าไปซีซัวเพราะมันของสูงมาก
อืม
คือถ้าไหว้ของก็ต้องเจอย่างเดียว
อาหารเจ
เจเลยได้
โอ้โห
แต่ถ้าหลุดจากเจห้ามไหว้เราต้องการให้ทุกคนเช่าได้ เราเอาอยู่ผืนละ 3,000แล้วกัน
เท่า
3,000
จาก 30,000 มันลดศูนย์เป็นตัวละ 3,000 แล้วกัน
ครับ
ก็จะมีรันเลขแล้วก็มีรอยนิ้วมือของอาจารย์
มีรันเลขแล้วก็มี สัญญาเลือดเขาเรียกสัญญาของเหมาซาน
ก็
ต้องมีทุกโรงงานทั้งบ้านทั้งโรงงานต้องมี
ทั้งบ้านทั้งโรงงานต้องมีติดหลังภาพอิงพาร์ททุกหลัง
ใช่ ถ้าเป็นโรงงานใหญ่ๆตั้งหิ้งต่างหากเลย
ใหญ่ครับโรงงานเขาใหญ่ผมไปดูแล้ว
ตั้งหิ้งต่างหากเลย
ตั้งที่ต่างหากเลยเหรอ
ตั้งหิ้งต่างหากเลยแล้วก็เตรียมตัวหิ้งเหมาซานไว้เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีฮูสารเทพอาจารย์ที่สูงมากของเหมาซาน
อย่างพี่ภูนี่เตรียมหิ้งเหมาซานอย่างเดียวเลยอาจารย์
คือเตรียมหิ้งของเหมาซานไว้เลยถ้า
เตรียมแยกเลยใช่ไหม
เตรียมแยกหิ้งเอาไว้เลย
คือสมาชิกทุก คนที่มีกิจการใหญ่ๆเนี่ยเตรียมแยกหิ้งไว้เลย
แต่เตรียมแยกหิ้งเลยเพราะสูงสุดของฮูเหมาซานนี่ก็จะมี3เทพอาจารย์
อ่า
สุริยันจันทราและก็ 5ผี
อืม โอ้นี่ก็หนึ่งในครูชั้นสูง
หนึ่งในฮู3ฮูที่สูงสุดของเหมาซาน
โห
สูงที่สุดของเหมาซานคือฮู3เทพอาจารย์
สามเทพอาจารย์
ก็คือบรมอาจารย์3องค์ของเหมาซาน
โห
แล้วก็สุริยันจันทราก็คืออาทิตย์กับจันทร์
อืม
ค่ะ
รองลงมานะ
แล้วก็มาห้าผี
รองลงมาจากสุริยันจันทราก็คือ5ผี
โห
นี่คือสูงสุดของฮูเหมาซานละ
อืม
ไม่มีสูงกว่านี้ละ
ครูทุกที่อาจารย์พูดมาสามอย่างนี่คือติดบ้านหมดเลย
ทำหิ้งต่างหากเลยถ้าได้ครบ
อืม
ทำหิ้งต่างหากเลย แล้วก็ทำแท่นไหว้บูชาเลยรับประกันว่า ฮูเหมาซานยิ่งกว่าพระเยอะฮูเหมาซานยิ่งกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หลายอย่าง
โอ้โห
อย่างที่บอกว่าฮูเหมาซานยังสามารถแก้ไขชะตาชีวิตและสถานที่ได้นะเดี๋ยวนั้น
อาจารย์
ค่ะ
ยัก
พูด
เห็นด้วยตาก็ไอ้เจินไง
ใช่แล้ว
ที่ฝนตกฟ้าร้องฟ้าผ่าได้
ใช่เห็นด้วยตาเลยพระทำไม่ได้นะ
นั่นฮูเล็กด้วย
นั่นแค่ครูอันเล็กอาจารย์
นั่นฮูทหารตัวเดียว
อันนั้นแค่นี้เองหูตัวเดียวแล้ววันนั้นถ้าพูดถึงถ้าไอ้เจินมีหูใหญ่นะฝนตก3ครั้งแน่นอน
แต่วันนี้เอาไปแล้วมีแล้ว
ก็นั่นแหละ
แต่ถ้าวันนั้นมีผืนใหญ่นี้ตกสามครั้งแน่
แต่ไม่ทันแล้ว
3 ครั้งแน่นอนแล้วไม่ใช่ตกขนาดนั้นมันต้องตกยิ่งกว่านั้นอีก5เท่าอ่ะ
อาจารย์ อาจารย์พวกนี้ผมถามนิดนึงสมาชิก ไม่มีใครโชคดีที่อาจารย์สามารถไปดูได้ทุกคน
เหมือนพี่เจิน ใช่
เอาไปติดไว้ก่อนไงนี่คือเหตุผลที่ออกให้ถูก
อาจารย์ถ้าไม่ติดไว้ก่อนมันแก้ได้เลยไหมฮวงจุ้ยอ่ะ
โอ้ 100%
แก้ก่อนได้เลยไหม
ไม่ใช่99นะ 100%
คือแก้ก่อนอาจารย์ไม่ต้องไปติดไปก่อนแก้ก่อนเลย
ติดไปก่อนเลยแล้วเดี๋ยวมันจะปรับพลังงานข้างในเป็นพลังงานแก้ไขเป็นพลังงานดีพอเราหูห้าผีไปติดตูปุ๊บ มันจะทำให้พลังงานชะตาเราเนี่ยสัมพันธ์กับชัยภูมิ
อืม
มันจะค่อยๆปรับตัวเราให้ไปปรับชัยภูมิให้ถูกต้องเองแต่ใช้เวลาหน่อย
อ๋อมันจะปรับเอง
ไม่เหมือนเราไปถึงนี่ก็ชี้เปี้ยงเลยแก้นี่นี่นี่แต่ถ้าเราเอาห้าผีไปติดเนี่ย มันจะค่อยๆปรับชัยภูมิเองคือมันเขาจะดลจิตดลใจเราไปแก้ไขมันถูกเอง
อ๋อเดี๋ยวเราย้ายนี่เองย้ายให้ถูกอ่ะย้ายกลายเป็นย้ายไม่ถูกเอง
ถูกใช่ นั่นแหละ
อ๋อแต่ไม่เหมือนอาจารย์ที่จะไปคำนวณปุ๊บอาจารย์ชี้เลยตรงนี้
ใช่เพราะเราเป็นคนรู้ไงเราก็ชี้ให้เลยแล้วก็แก้เลย
แต่ถ้าเรามีครูเนี่ยมันจะโดนจิตโดนใจเราเอ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนโยกนี้ดีกว่า
อย่างอาม่าเนี่ยอาจารย์แขกไม่เคยยุอาม่าเช่าวัตถุมงคลนะ
เอามาเมื่อวานไม่ทันอาจารย์โทรมาแล้ว
นานมาก อาม่าขอเช่าวัตถุมงคลเราสั่งทุกคนห้ามขายด้วยซ้ำไป
ถูก
แต่ฮูเนี่ยเพื่ออาม่า
เมื่อวานอาม่าโทรมาหาผมอาม่าบอกกดสาธุก็คือแปลว่าจองอาม่าบอกจดไปสามกดไปสามรอบไม่มีใครจดให้อาม่าเลย
ใช่
แล้วก็เต็มหมดอาม่าโทรมาขอผมไม่มี
<laughs>
อย่างฮูเนี่ย กิจการอาม่าเนี่ยรุ่มๆดอนๆเนี่ยเอาไปติดเลย
ติดที่ไหนติดที่ร้านเลยอาจารย์ร้านทำเล็บเลย
ติดที่ร้านเลยอย่างบ้านอาม่ามีเรื่องเนี่ยติดที่บ้านเลย
อืม
ติดที่บ้านอาม่าขอให้ขายบ้านที่หลังที่มีบ้านไปอยู่ก็ยังขอได้
อย่างนั้นเลยอาจารย์
ฮูห้าผีเนี่ยรุนแรงมาก
โอ้ โอ้โห
ส่วนหนึ่งที่ทำมาก็คือเพื่ออาม่าด้วยส่วนหนึ่ง
อาจารย์แล้วถ้า
อืม
ไม่สามารถติดที่บ้านได้ แต่ที่บ้านมีเรื่องวุ่นวายอย่างพี่เล็กอะ แต่ไม่สามารถติดที่บ้านได้พกติดตัวสามารถช่วยได้ไหม
แบบว่าพี่เล็ก
ตั้งหิ้งไงใส่พานเลยอย่างเนี้ยไปหาพานใส่เลยตั้งไว้
ไม่ เอาวะ วางพานอะไรอย่างนี้เลยอาจารย์
วางบนพานตั้งอย่างนี้ให้แต่ต้องเห็นนะ
อ๋ออ้าว
ห้ามไปเลี่ยมปิดหมดนะอย่างเงี้ยได้เลย
ไม่ สมมติว่ามันโชว์ไม่ได้อะ
อืมใช่อย่างพี่
สมมติบ้านที่เขาไปอยู่บ้านสามีมันโชว์ไม่ได้อะ
ใช่สามีไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลยห้ามเห็นเลย
ไม่เชื่อเรื่องพวกนี้
มึงตั้งให้เห็นเลยเดี๋ยวมันเชื่อ
อ๋ออาจารย์ท้าเลย
ห้าผีแรงมากลอง
อาจารย์ท้าให้เห็นเลย
ท้าเลยปกติอาจารย์แขกไม่นั่นไม่มั่นใจไม่ท้านะ ห้าผีกูท้าเลยลองมึงเอาไปถึงใส่พานตั้งไว้เลย เดี๋ยวถ้าผัวมึงหยิบขึ้นมาเมื่อไหร่เมื่อนั้นมันเจอแน่
อย่างนั้นเลยอาจารย์
จริง ห้าผีนี่แรงมาก
คืออาจารย์ท้าให้วางให้เห็นเลย
วางให้เห็นเลย
ไม่ต้องไม่กลัวเขามีเรื่องกันเหรออาจารย์
ไม่ต้องกลัววางให้เห็นเลยมีเรื่องอาจารย์แขกรับผิดชอบ
โอ้โห
จริงๆวางให้เห็นเลยมีเรื่องอาจารย์แขกรับผิดชอบจริงๆรับผิดชอบก็คือรับผิดชอบจริงๆ ถ้ามึงมีเรื่องการมาด่ากูได้เต็มที่เลย
เนี่ย อย่างนั้นเลยอาจารย์
ห้าผีนี่แรงมาก แรงโคตรกูบอกให้แรงของโคตรแรง
โอ้โห
ไม่ใช่แรงธรรมดานะห้าผีนี่แรงโคตรแรงของโคตรแรงมึงรู้ไหมกว่าจะทำฮูนี่ได้แก้กี่รอบ
ไม่รู้
ห้ารอบเท่าห้าผีเลย
แก้ไขอย่างเงี้ยอาจารย์
แก้ไขบล็อกไปห้ารอบถ่ายเปล่าเด็
ใช่ บล็อกรั่วบล็อกตื้น
ฮะ
จริงห้ารอบจนถึงขั้นต้องเส้นมันอะถึงจะทำได้
แบ็คบล็อก รั่วบล็อกงั้นมันก็ทำไม่ได้เงี้ยอาจารย์
ไม่งั้นก็ทำไม่ได้
โห
มันโคตรแรงนะฮะโดยเฉพาะสารเทพอาจารย์แก้ยิ่งกว่านี้อีก
ใช่เป็นป่านนี้ยังไม่ได้เลย
ตอนนี้ยังไม่ได้เลยอาจารย์
ทำไปพร้อมกันยังแก้ไม่ได้ทุกวันเนี่ย
โอ้โห ก็ยังแก้ไขอยู่
เหตุผลก็มันก็คือทหารยังไม่มาเนี่ย
อ๋อต้องมีทหารก่อน
ทหารยังไม่มายังทำไม่ได้หรอก
อืม อืม
พอทหารมาเดี๋ยวก็ทำได้
ครับ
ฮูห้าผีเนี่ย มัน มึงบรรยาย10 ปีไม่หมดหรอกจริง
อ่า อาจารย์เลย
อย่างที่ในเพจ สมุทรปราการมีคนเข้ามาถามว่า
ค่ะ
ฮูห้าผีต่างจากฮูนี่ยังไง
ใช่
รู้ได้ยังรู้
รู้แล้ว
ได้ยัง
ดูแล้ว
ก็คือที่มันตัวเดียว
อืม นี่มี
ค่ะนี่ห้า
นี่มันห้าตัว
ห้าตัว
ตัว
ฮูห้าผีดีเรื่องอะไร
โอ้โห
เมื่อกี้ก็ถามเนี่ยรู้ยัง
รู้แล้ว
รู้แล้ว
มันทุกเรื่องเลย
ใช่ถูก
อยากได้อะไรคือมันอยู่ในนี้หมด
ถูก
ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอลูกขอการค้าขอความมั่งคั่งขอความกลมเกลียวในบ้านขออายุยืนขอรักษาโรคขอกันเรื่องร้ายขอแก้คุณไสยขอบังคับจิตได้หมด
อาจารย์แล้วอย่างบ้านร้อนได้ไหม
มันอยู่ในนี้หมดเลย อะไรนะ
บ้านอยู่แล้วร้อนอ่ะ
โอ้ 100% ติดเลย
อยู่ร้อนๆนี่นะ
ติดเลยใส่ก่อนแล้วติดเลยดูปีเกิดตัวเอง
อ๋อที่อาจารย์บอกปีเกิดเอาสูตรอาจารย์จะเพิ่งนะสูตรบ้านผมอยู่กัน5
ใช่ดูปีเกิด
คนต้องดูปีเกิดของใคร
เอาคนที่เป็นประธานบ้านติดเลย
ประธานบ้านคือเจ้าของบ้านนี่อาจารย์
ไม่จำเป็นอ่ะประธานบ้านอาจจะไม่ใช่เจ้าของบ้านก็ได้อาจจะเป็นคนที่บริหารทุกอย่างในบ้าน
คือคนที่หาเงินที่
อ๋อ เอาประธานบ้าน
ใช่ติดเลย
อาจารย์แล้วมีสมาชิกเขาถามว่าถ้าขโมยขึ้นบ้านเขาบ่อยมากเลยใช้ได้ไหม
อืม
โอ้โหไม่เหลือนะครูว่า
มันเห็นอย่างเงี้ยเลยอาจารย์
ไม่เข้าบ้านไม่ได้ถ้ามีฮู้ห้าผีนี่อาจารย์แขกก็ไปโดนขโมยบ้านเหมือนกัน
เข้าบ้านไม่ได้เลยอาจารย์
จริง
โอ้โหโอ้นี่มัน
มันยิ่งกว่ากุมารทองอีก
อันนี้มันครอบคลุมนี่กว่าคุณพยนต์อย่างเงี้ย
ยิ่งกว่ากุมารทองอันเนี้ย
โอ้โห
จริง มึงเจอผีห้าตัวได้ยิ่งกว่ากุมารทองนี่ขุนทหาร5ทหารของเหมาซานเลยนะ คือสูงสุดของเหมาซานแล้วขี้ไม่ออกเยี่ยวไม่ออกก็เชิญวิญญาณทั้งนั้นอ่ะ วิชาเหมา
อืม
อืม
ซานอ่ะ ดูในหนังไหมเวลามีเรื่องอะไรทั้งหลายอ่ะ ฟ้าแม่นแม่นดินแม่นแม่นอ่ะที่มันทำมืออ่ะ
อืมอืม
เอาหูเอากระดาษ
ค่ะ
เขา
มากัดเลือด
กาดเลือดเขียน
เขียนหู ไอการกัดเลือดก็คือใช้เลือดพลังหยาง
เส้น อืม
บริสุทธิ์เพราะว่าสินแสส่วนใหญ่จะพรหมจรรย์
อืม
ใช่
หยางบริสุทธิ์
ค่ะ
เอามาเขียนหูพอเขียนหูเสร็จปุ๊บ เผาด้วยธาตุไฟในตัวเนี่ยไม่ได้จุดไฟแช็กนะ
โยน อืม ใช่ใช่จุดปุ้ง
เดินธาตุไฟในตัวให้เผาเสร็จปุ๊บ
เออ โยน
เชิญเทพลงตัว
อืม
ก็คือ1ใน5ผีไม่ได้เชิญเทพเชิญนี่
ห้าผีนี่แหละ
1ใน 5ผีลงมา
อืม
รักษาประจำตัวเองนอกจากมิงกาคือสูงสุดของเหมาซาน
อืม
ก็คือที่สามารถเชิญเทพลงตัวได้
ครับ
แต่ทำยาก
ครับ
ยากมาก
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยฮูห้าผีมีไว้ มันยิ่งกว่าทุกอย่างแล้ว
สุดยอด
ในวิชาเหมาซานคาแต่สุริยันกับจันทรา คือพลังงานที่คุมกลางวันกับคุมกลางคืน
อืม
และก็สามเทพอาจารย์คือทุกครั้งที่เราทำอะไรกับสัมพันธ์กับเหมาซานเราจะเหมือนกับคนไทยที่ได้รับแรงครู
แรงครูอืม
ทำอะไรแล้วมันจะสำเร็จ
อ๋อทำอะไรมีแรงครูมาช่วยอ๋อ
ใช่เขาเรียกวิชาของเหมาซาน
อืม
สามเทพอาจารย์ยังไม่เคยมีใครในประเทศไทยและต่างประเทศสร้างขึ้นมานะ
ไม่เคยเลยอาจารย์
ยังไม่เคยเห็น
เพราะอะไรอ่ะอาจารย์
มันรู้ไม่จริงไงมันไม่มีใครกล้า
อืม
แล้วอย่างห้าผีนี่มีคนทำอาจารย์
สูงสุด ก็ยังไม่เคยเห็น
เออผมก็ไม่เคยเห็น
บอกเลยวิชาเหมาซานสุริยันจันทราก็ยังไม่เคยเห็น
อืม
ฮูหลายๆฮูหลายๆประเภทที่เราสร้างออกมาหลายๆคนเราก็ยังไม่เคยมีใครทำเลย
เท่ากับภูนี้
ล่าสุดอาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมา
ครับ
ค่ะ
มาจากที่ไหนคนจีนกลุ่มนั้นนะที่มันมาเช่าฮูอ่ะ
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮ่องกง
ฮ่องกงฮ่องกง
ฮ่องกง
เห็นฮูมันเช่าหมดเลยไหม
อาจารย์จะพึ่งอย่าพึ่งวันที่อาจารย์มาอีกวันรุ่งขึ้นมันมาเช่าต่ออีกวันมามันมาอีกสองคน
<laughs>
คนเดิมมันมาเช่าต่อเช่าหูอีก
นั่นแหละเพราะมันไม่มีใครทำได้ฮูอ่ะ
อาจารย์ไม่อยู่ มาเขามาอีก
เพราะว่าเราเห็นแล้วมันเอาฮูมาเสร็จปุ๊บมันถ่ายรูป
อืม
แล้วส่ง อินสตาแกรมไปให้เพื่อนมันที่เมืองจีนเรื่องไหนอ่ะ
มันอยู่ฮ่องกง
แล้ว
ฮ่องกง
ฮ่องกง
ก็ตอบกลับมาให้เช่ากลับมา
ค่ะ
อืม
เหตุผลก็คือมันคงจะส่งไปให้สินแสหรือเหล่าซือดูแล้วเห็นตา
ก็เลยจะบอกได้
เห็นตาประทับปุ๊บมันเอาเลยเพราะฮูที่ลงตาประทับคือทำสัญญาที่มันไม่ใช่ง่ายๆ
อืม
แล้วก็มันไม่มีใครกล้าซีซัว
อืม